สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นุชจะมาสอนความสัมพันธ์นะคะของเศษส่วนกับเปอร์เซ็นต์นะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนเศษส่วนกันก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตนะว่าตรงนี้พี่นุกระบายกี่ส่วน หนึ่งส่วนใช่ไหม เราก็เขียนได้เป็นหนึ่ง ส่วนเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่เอ่ย มีกี่ส่วนคะ หนึ่งร้อยใช่ไหม เราก็จะเขียนได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยแบบนี้เนาะเด็กๆสังเกตนะ ถ้าสมมติว่าส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อย เราสามารถเขียนเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ เขียนได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือเอาตัวเลขข้างบนตรงเนี้ยมาเขียนได้เลย แล้วก็เติมเปอร์เซ็นต์ข้างหลัง จำไว้นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งส่วนจากทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปเขียนเศษส่วนก่อน อันนี้ระบายสีกี่ส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ สี่ ส่วนเท่าไหร่เอ่ย ส่วนหนึ่งร้อย อ่า เด็กๆเห็นไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งร้อยอีกแล้ว เราสามารถเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมคะ กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ อ่ะ ข้อนี้เขียนได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่เอ่ย นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะก็คือ เจ็ด ส่วนเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งร้อยเนาะ เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ อ่ะ ข้อต่อไป สองข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ สิบ เนาะ ก็จะเป็น สิบ ส่วนร้อยใช่ไหมคะ เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายระบายกี่ส่วนเอ่ย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของเศษส่วนนะคะกับเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ